สวัสดีครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพ พี่น้องกลุ่ม อาสามาด้วยใจของรวมไทยสร้างชาติ ที่มาร่วม ประชุมกัน เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ผมเต่านินจาก็จะมาแนะนะแนวทางในการทำงาน เพื่อเป็นไกด์ไลน์นะครับ เป็นการแนะแนวทางเล็กๆน้อยๆ นะเท่าที่ตัวเองทำมา เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้อง กลุ่มอาสาสมัคร ที่เราไปร่วมกันเนี่ย ไม่ให้เกิดความท้อแท้ท้อถอย ว่ากลับมาจะดำเนินการอย่างไรจะเดินงานกันอย่างไร นะครับเพื่อที่จะนำไปสู่เป้าหมายที่เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ เพราะเห็นบางผู้บางคนเริ่มจะบ่นกันเล็กๆนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ด้วยเหตุนี้กระผมเต่านินจา จึงมาขอเสนอแนะนะฮะ ถ้าใครมีไอเดียที่ดีกว่านี้แล้วก็ไม่เป็นไรเอามาผสมผสานกันแต่ถ้าใครคิดว่ากำลังจะเริ่มแต่ยังดำเนินการไม่ถูก ช่องทางนะครับ ผมก็จะขอเสนอแนะนะเป็นการปรึกษาหารือหรือว่าเป็นการ ชี้แนวทางให้นะครับ โดยการเริ่มต้นอย่างนี้ครับ หลังจากที่เราได้มีการประชุม พบผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรค และเปรียบเสมือนได้รับมอบหมายให้ทำงานในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งแรกเลยที่เรากลับมาแล้วต้องดำเนินการก็คือ 1. ตั้งกลุ่มของตนเองขึ้นมา ในแต่ละพื้นที่ อย่างเช่นผมอยู่เชียงใหม่ลำปางผมก็ตั้งกลุ่มของลำปาง เชียงใหม่ก็เชียงใหม่อะไรพวกนี้นะครับ ที่ตนเองอาศัยอยู่เขตดอนเมืองเขตสายไหมเขตอะไรก็ว่าไปนะครับ หลังจากนั้นก็เชิญ บรรดาพรรคพวกเพื่อนฝูงก่อนนะฮะ เข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มให้มากที่สุดนะเท่าที่สามารถจะทำได้ นะ เมื่อเราได้กลุ่มสมาชิกเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะต้องถามว่ากลุ่มนี้ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร นะเราก็มาข้อที่3นะเสร็จแล้วเราก็ประชาสัมพันธ์หรือบอกวัตถุประสงค์ของเราออกไป ว่าเราเป็นใคร นะ มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร นะครับที่เราจะทำเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ หลังจากนั้นนะ เราก็แจ้ง เพื่อความกระจ่างให้ทราบอีกทีหนึ่งว่า เราเป็นกลุ่มชื่ออะไรก็ว่าไปนะ ลำปางสร้างชาติเชียงใหม่สร้างชาติหรือกลุ่มอาสามาด้วยใจรวมไทยสร้างชาติอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ โดยบอกวัตถุประสงค์ของเราก็คือ 1. เพื่อช่วยเหลือเป็นปากเป็นเสียง รับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนจากชาวบ้านและประชาชนตลอดจนคนชาติพันธุ์ ที่เดือดร้อนและมีปัญหา ที่ต้องการความช่วยเหลือส่งมาให้เรา พร้อมเอกสารหลักฐานในการร้องเรียนในเรื่องนั้นๆนะครับ 5. เมื่อได้รับเรื่องมาแล้วเนี่ยนะฮะ เราตรวจสอบเรื่องราวแล้วทั้งหมดนะ เราก็ลงพื้นที่ เพื่อที่จะไปพูดคุยปัญหาที่รับมาว่ามีข้อเท็จจริงมากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะฮะ เพราะเราป้องกันการที่จะกลั่นแกล้งกันทั้งทางการเมือง ในระดับพื้นที่หรือระดับชาติหรือกลั่นแกล้งกันในกลุ่มของประชาชนกับประชาชนหรือกับผู้นำท้องถิ่น นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูว่าจะแก้อย่างไร และสิ่งที่ร้องเรียนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานใด นะ และในระหว่างที่เราลงพื้นที่นั้นก็ต้องมีการถ่ายคลิปสั้นๆไม่เกินสัก5นาทีนะ ที่สามารถแชร์ทางไลน์ และลงใน TikTok ได้เพื่อนำมาเสนอ เรื่องและปัญหาที่ไปรับ มานะครับ 6. เมื่อสามารถสรุปปัญหาทั้งหมดแล้ว ว่ามีความเป็นจริงตามที่ร้อง ก็ทำเป็นรายงานออกมาเป็น2ชุดนะชุดที่1เอาตัวจริงนะของจริงนะครับส่งไปให้ทางประธานกลุ่มหรือทางพรรคเพื่อให้ดำเนินการแก้ไข อีกชุดหนึ่งเราเก็บเข้าแฟ้มไว้ เพื่อเป็นหลักฐานและการติดตามเรื่องนั้นๆต่อไป นะเพื่อให้รู้ว่านี่เรามีเรื่องร้องเรียนนะ จากใครอะไรยังไงนะครับ 7. หลังจากที่ส่งเรื่องประมาณ30วันก็ติดตามที่ประธานกลุ่มหรือทางพรรคเพื่อสอบถามความคืบหน้าว่ามีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆอย่างไรบ้างเพื่อที่จะนำมาแจ้ง หรือบอกกล่าวแก่ผู้ร้องเรียนให้ทราบความคืบหน้า ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะนำเอาเรื่องที่ประชาชนร้องเรียนนั้นเนี่ยมาแจ้งแก่ผู้ร้องว่าเรื่องที่ส่งมานั้นเป็นอย่างไรไปถึงไหนเพื่อแสดงเขาเห็นว่าเราเอาใจใส่อย่างจริงจัง ไม่ใช่ส่งมาแล้วก็หายนะก็ทำให้ประชาชนเกิดความไว้วางใจและเชื่อถือทั้งตัวเราและพรรค ว่าลงมาทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง แต่พรรคหรือประธานกลุ่มต้องทำงานอย่างแท้จริงนะครับไม่ใช่รับเรื่องแล้วมาเก็บเงียบนะเรื่องไม่ขยับก็จะไม่ได้ผลใดๆ ตามที่เราต้องการครับ นี่คือสิ่งที่ ผมอยากมาบอกในวันนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่รู้และเข้าใจดีอยู่แล้วก็ต้องกราบขออภัยแต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่รู้และก็ยังไม่สามารถที่จะเริ่มดำเนินการได้ นำเอาไปใช้ได้เลยครับสำหรับวันนี้กระผมเต่านินจาขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ